นิยายเสียงเรื่อง หนีรักบทที่สามสิบแปด ที่โรงพยาบาลบัวชมพูสามารถแลกเวรทำงานกับเพื่อนได้ นั่นทำให้ไพลินดีใจมาก แดนไทยดีใจที่ไพลินจะไม่ต้องเหงา ทั้งสามคนเดินทางกลับบ้านสวนอีกครั้ง ที่บ้านสวนของยายจันเวลานี้ที่ไม่มียายจันอยู่แล้ว บ้านหลังนี้จะมีเพียงไพลินเป็นเจ้าของแต่เพียงผู้เดียว อย่างโดดเดี่ยว หลายคนมองและคิดแบบนั้น ไม่ว่าจะเป็นชาวบ้านหรือคนรู้จักยาย แม้กระทั่งครอบครัวของแดนไทยเอง มีเพียงบัวชมพูเท่านั้นที่เชื่อว่าไพลินอยู่ได้ และจะอยู่อย่างมีความสุข ในแบบของไพลินเอง เพราะเธอเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เด็ก รู้ว่าเพื่อนหัวใจแข็งแรงหนักแน่นกว่าผู้ชายบางคนเสียอีก กินเยอะๆนะหนูพาย ชมพูด้วย เหนื่อยกันมาหลายวันหลายเวลาแล้ว คุณทัดเทพบอกกับสองสาวอย่างเอ็นดู คุณไพลินครับ เดี๋ยวกินข้าวเช้าเสร็จแล้ว ผมจะขอตัวกลับเลยนะครับ ขอบคุณมากๆนะคะคุณอำพล อุตส่าห์มาอยู่เป็นเพื่อนตั้งสองคืน หนูพายไม่ต้องเป็นห่วงนะลูก พวกเราจะอยู่เป็นเพื่อนจนกว่าหนูพายจะสบายดี คุณดารุณีจับมือไพลินมาบีบ ขอบคุณทุกคนมากนะคะที่เข้าใจพาย แต่ถ้าทุกคนมีงานก็ไม่เป็นไรนะคะ พายอยู่ได้ อย่างน้อยก็ยังมีชมพูอยู่เป็นเพื่อน ไม่เป็นไรหรอกลูก ป้าเต็มใจ อยู่กันหลายๆคนจะได้ไม่เหงา อย่างน้อยก็ต้องให้หนูพายสบายใจดีก่อน ป้าถึงจะหายห่วง เป็นผู้หญิงอยู่คนเดียวในบ้านเรือนไทยหลังใหญ่แบบนี้ แถมอยู่ในสวนด้วย มันอันตรายนะลูก พี่ก็ไม่มีปัญหานะน้องพาย ทำงานอยู่ที่นี่สบายดีเงียบมากด้วย ปวดหัวก็เดินลงสวน แต่ยังไงก็ต้องเข้ากรุงเทพอยู่ดี งานหลักเราอยู่ที่กรุงเทพนะหนูดา สิ้นเดือนต้องออกตรวจต่างจังหวัดอีก รู้แล้วค่ะพี่แดน อยู่เป็นเพื่อนน้องพายแค่อาทิตย์เดียวค่ะ รู้แล้วว่าต้องทำงานไม่อู้หรอกค่ะ รู้ตัวก็ดีแล้ว อย่าลืมสรุปงานของเดือนที่ผ่านมาให้พี่ด้วยนะ ดารณีมองค้อนพี่ชาย จะมาพูดอะไรตอนนี้ อีกคนก็ยิ่งเศร้า อีกคนก็คิดถึงแต่เรื่องงาน ดารณีสงสารไพลิน แต่ดูว่าไพลินเข้มแข็งกว่าที่คิดมาก ความนิ่งของน้องไม่รู้เลยว่าในใจคิดอะไรอยู่ ไพลินเดินลงไปส่งคุณอำพลที่รถ ขอบคุณที่ช่วยมาตลอด ตั้งแต่งานพ่อ กระทั่งมางานยาย เดินทางปลอดภัยนะคะคุณอำพล ขอบคุณครับคุณไพลิน สู้ๆนะครับ เดี๋ยวทุกอย่างก็จะผ่านไป ไพลินยกมือไหว้คุณอำพล หญิงสาวปิดประตูรั้วบ้าน สายตาชำเลืองมองโต๊ะไม้ประดู่ตัวใหญ่ สำหรับวางข้าวปลาอาหาร เพื่อรอใส่บาตรตอนเช้า ยังตั้งอยู่ที่เดิม ต่อไปคงเป็นเธอคนเดียวที่จะมายืนรอใส่บาตรตอนเช้า หญิงสาวลูบมือไปมาลงบนโต๊ะ ป่านนี้ยายจะไปอยู่ตรงไหนนะ อยากรู้จังว่าคนที่เสียชีวิตแล้วดวงวิญญาณจะล่องลอยไปที่ไหน ไพลินนั่งลงที่เก้าอี้ที่ยายเคยนั่ง ทอดสายตาไปตามถนน ยอดหญ้าริมทางยังมีน้ำค้างเกาะอยู่ เมื่อคืนอากาศเย็น ไพลินลุกขึ้นและเดินตามถนนไปเรื่อยๆ เลาะไปตามสวนผลไม้ที่ยายปลูกไว้ กล้วยน้ำว้าต้นใหญ่กำลังงาม ฝีมือเธอปลูกเอง เธอชอบกินกล้วยน้ำว้า ยายเคยบอกไว้ว่า อยากกินอะไรก็ปลูกเอา ยิ่งเราปลูกในสิ่งที่เราชอบ สิ่งนั้นก็ยิ่งจะงาม เหมือนกล้วยน้ำว้าของเธอต้นนี้ ยายให้ลุงปานแยกหน่อไปปลูกรอบสวน งามจนกินไม่ทัน ต้องให้ลุงปานกับเมียเอาไปขาย เมียลุงปานเลยกลายเป็นแม่ค้า เพราะเอาไปส่งที่ตลาดได้ราคาถูก ป้าเลย แปรรูป ทอดขาย ขายดิบขายดีไปอีก ไม่ต่างอะไรกับการใช้ชีวิต เธอชอบงานบัญชี แต่ก็ชอบงานวาดรูป ชอบงานถัก ตั้งใจทำทุกอย่างก็จะออกมาดี แต่สุดท้ายก็ต้องเลือกสักอย่างและทำให้ดีที่สุด หม่อนกำลังออกลูกเต็มต้น ปีนี้เธอคงทำไวน์หม่อนคนเดียว จะทำได้อร่อยเหมือนยายหรือเปล่านะ หญิงสาวเดินดูต้นหม่อน เด็ดลูกแดงมาชิม น่าจะสักอีก สามสี่ วันคงเก็บได้ นึกอยากชิมไวน์หม่อนของยาย ทำไว้เมื่อปีที่ผ่านมายังเหลืออีกหลายขวด ไม่แน่หรอก ถ้าปีนี้ไม่มีเวลา อาจให้ลุงปานมาเก็บไป สงสัยต้องสอนลุงปานทำไวน์แล้วล่ะ ส่วนนี่ถ้าไม่มีลุงปานคอยดูแลให้ คงรกน่าดู ลำพังยายก็เดินมาไม่ถึงท้ายสวนหรอก อย่างเก่งก็กลางกลางสวน เหมือนเธอเวลานี้ ไพลินรู้สึกตัวว่าตัวเองเดินมาไกลมาก จะกลับหรือยัง นี่คิดว่าจะเดินไปถึงไหนกัน ไพลินตกใจ ยกนาฬิกาข้อมือขึ้นมาดูเวลา เกือบสามโมงเช้า นี่เธอละเมอเดินจริงๆด้วย ไม่รู้ตัวเลย หันมองไปรอบๆ นี่เธอเดินมาไกลขนาดนี้เลยเหรอ ข้างหลังคือแดนไทย เขาเดินตามเธอมาตั้งแต่เมื่อไหร่กัน ไม่รู้สึกตัวเลยว่ามีคนเดินตามหลังมา เธอใจลอยจริงๆ ดีที่ยังเดินอยู่ภายในรั้วบ้าน ขอโทษค่ะ ฉันเดินเพลินเลย กลับบ้านเถอะ ทุกคนเป็นห่วง เดี๋ยวพลาดตกสระน้ำไปจะแย่ แดนไทยรอให้ไพลินเดินนำหน้า เขาเฝ้ามองตามหญิงสาวตลอดเวลา ตั้งแต่ลงมาส่งคุณอำพล เห็นว่าเดินใจลอยเข้ามาในสวน เขาเลยรีบเดินตามมา ไพลินไม่รู้สึกตัวจริงๆ ถ้าเขาไม่ทัก ก็คงจะยังไม่รู้สึกตัวแน่ๆ พาย ไปไหนมา ทุกคนเป็นห่วง เห็นว่าจะไปส่งคุณอำพลแล้วหายไปเลย บัวชมพูมองเห็นไพลินเดินออกมาจากสวนหลังบ้าน รีบลงบันไดมาหาเพื่อนทันที ภูจะไปตามหา พอดีคุณแดนไทยบอกว่าเห็นพายเดินเข้าสวน เลยอาสาไปตาม ไม่เอานะพาย ที่หลังจะไปไหนมาไหนบอกหน่อย ภูเป็นห่วง พายเดินเข้าไปในสวนลูกหม่อนเยอะมากเลย พายว่าจะชิมไวน์หม่อนของยาย พรุ่งนี้เราต้องไปวัดไหมภู เรามีกับข้าวใส่บาตรหรือยัง พายยังไม่ได้หุงข้าวเลย เดี๋ยวยายบ่นเอา เดี๋ยวพายไปทำกับข้าวก่อนนะ บัวชมพูคว้าร่างของไพลินมากอดไว้แน่น คุณดารุณีกับลูกสาวน้ำตาซึม คุณทัดเทพที่ยืนอยู่ข้างๆนิ่งไป แดนไทยที่ยืนอยู่ข้างหลังไพลิน หันหน้าออกไปนอกรั้วบ้าน รู้ว่าไพลินไม่มีสติเลย เขารู้สึกผิดที่เขาเองก็เป็นต้นเหตุ ที่ทำให้หญิงสาวเจ็บตัวและเจ็บใจ และเศร้าแบบนี้ พาย ขึ้นบ้านเถอะ บัวชมพูจูงแขนไพลินขึ้นบ้าน พาเข้าไปในห้องเก่าของยาย มีดารณีตามเข้ามาสมทบ พายพักก่อนนะ ฟังภูนะ ยายไม่อยู่แล้วนะพาย ตั้งสติดีๆ เราต้องอยู่กับปัจจุบันนะ ภู รู้แล้ว พายรู้แล้ว ที่หลังจะไม่ทำแบบนี้อีก พายแค่คิดถึงยาย ไพลินกอดบัวชมพูแน่น น้ำตาซึม พักก่อนนะ ภูไม่ไปไหนหรอก นอนให้เต็มอิ่ม ไม่ต้องรีบตื่น พายยังเครียดอยู่ เชื่อภู เดี๋ยวภูให้กินยาจะได้ผ่อนคลาย บัวชมพูจัดยาให้ไพลิน นอนพักนะ ตื่นมาจะได้สดชื่น ไพลินกินยาแล้วล้มตัวลงนอน บัวชมพูไม่ยอมห่างเลย นั่งเฝ้าเพื่อนตลอดเวลา ไม่นานไพลินก็หลับสนิท บัวชมพูออกมาจากห้อง ทุกคนนั่งอยู่ที่ชานบ้าน มองเธอเป็นตาเดียวกัน หญิงสาวนิ่งมาก ไม่ได้แสดงอาการอะไรออกมา หนูพายเป็นยังไงบ้างลูก คุณดารุณีถามเป็นคนแรก ให้กินยาหลับไปแล้วค่ะคุณป้า ได้นอนพักเต็มที่เดี๋ยวก็ดีขึ้น ไม่ต้องห่วงพายนะคะ พายเก่ง เพียงแต่ว่าเหตุการณ์ยังใหม่อยู่ พายผูกพันกับยายมาก เลยคิดถึงมาก สองคนอยู่ด้วยกันมานานค่ะ และแบบนี้จะอยู่คนเดียวได้ยังไงกัน โชคดีนะที่หนูภูสลับเวรกับเพื่อนได้ ไม่งั้นพวกเราคงทำอะไรไม่ถูก พายไม่เป็นอะไรจริงๆค่ะคุณป้า อย่างน้อยภูก็ยังอยู่ด้วยตลอดเวลา ได้ยินแบบนี้ก็ค่อยยังชั่วหน่อย ทุกคนถอนหายใจอย่างโล่งอก แดนไทยเดินหายเข้าไปในห้องทำงานของไพลิน เขาเปิดโน้ตบุ๊ก ถ้าเหมือนเป็นของตัวเอง ลูกค้าของไพลินเข้ามาแสดงความเสียใจด้วยมากมาย แม่เร่งว่างานจะเสร็จเมื่อไหร่ ออเดอร์เข้ามาอีกเพียบ ไพลินนอนจริงๆ ไม่ตื่นมากินข้าวกลางวัน ตื่นมาอีกครั้งก็เกือบสองทุ่ม นอนยาวมาก หลายคนใจไม่ดียกเว้นบัวชมพู เธอเป็นพยาบาล เธอรู้ดี จริงอย่างที่ชมพูบอก ไพลินตื่นขึ้นมากินข้าว จากนั้นก็เป็นปกติทุกอย่าง พูดคุยปกติ เหมือนไม่เคยมีอะไร ไม่มีอาการแบบเมื่อเช้าเลย ช่วงระยะเวลาเจ็ดวันหลังจากที่อาจารย์เสียไป นับว่ายังใหม่มาก แต่ไพลินกลับมาเป็นไพลินคนเดิม ทำงานและใช้ชีวิตปกติ ครอบครัวของแดนไทยเดินทางกลับกรุงเทพเมื่อครบกำหนด เจ็ดวัน แดนไทยไม่ได้พูดอะไร เรื่องที่จะต้องเข้าไปทำงานที่บริษัทของเขา นั่นทำให้ไพลินสบายใจ พาอยู่ได้แน่นะ ถ้าภูไม่อยู่ บัวชมพูถามเพื่อนเพื่อความแน่ใจ ทั้งที่ในใจก็รู้ว่าเพื่อนอยู่ได้ จริงๆการที่ครอบครัวของแดนไทยมาอยู่เป็นเพื่อน นั่นทำให้ไพลินไม่เป็นตัวของตัวเองเท่าไหร่นัก ลำพังพ่อแม่น้องสาวเขาเธอยินดี แต่ถ้ามีแดนไทยอยู่ด้วย เธอจะรู้สึกไม่เป็นส่วนตัว รู้ว่าไพลินระวังตัวมาก ถึงจะมีครอบครัวของเขาอยู่ด้วยก็ตาม บัวชมพูต้องเดินทางไปสวิตเซอร์แลนด์พร้อมกับมาติน สามเดือน และหลังจากนั้นจะกลับมาแต่งงานที่เมืองไทย ไพลินดีใจกับเพื่อน ยายเหมือนรู้ว่าอีกไม่นานบัวชมพูจะมีงานมงคล เลยมอบเครื่องประดับให้เป็นของขวัญ มาตินดูแลครอบครัวของบัวชมพูดีทุกอย่าง ไพลินสบายใจที่เพื่อนมีความสุขสักที มั่นใจว่ามาตินเป็นคนดี และเขาต้องดูแลเพื่อนเธอให้มีความสุขอย่างแน่นอน เธอเชื่อเช่นนั้น ไพลินขับรถไปส่งบัวชมพูและมาตินที่สนามบิน ส่งทั้งสองคนขึ้นเครื่องแล้ว หญิงสาวแวะห้างสรรพสินค้าเพื่อซื้ออุปกรณ์การทำงานเพิ่ม ไม่ได้คิดว่าตัวเองต้องเร่งอะไร งานพวกนี้เร่งไม่ได้ มีลูกค้าติดต่อคิวมามากมาย ล้วนชอบใจงานของเธอ หญิงสาวใช้เวลาขับรถรวดเดียวไม่แวะที่ไหนเลย เธอไม่อยากถึงบ้านค่ำ ถึงบ้านแล้ว รู้สึกปลอดภัยมาก เหมือนมียายอยู่ด้วยตลอดเวลา สบายใจที่ได้อยู่คนเดียว เมื่อก่อนไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันว่าทำไมไม่ชอบเจอคนเยอะๆ ไม่อยากหาเพื่อนใหม่ ชอบอยู่เงียบๆกับตัวเองมากกว่า มีความสุขดี แต่ถ้าจำเป็นจริงๆก็ไม่มีปัญหา แต่ยังไงก็ชอบอยู่เงียบๆอยู่ดี ไม่อยากวุ่นวายกับใครไพลินให้ช่างมาติดกล้องวงจรปิดรอบบ้าน รอบสวน เพื่อความปลอดภัยของตัวเอง หญิงสาวไม่ได้โศกเศร้าแล้ว เข้าใจว่าเป็นธรรมชาติของมนุษย์ เธอกินข้าวเย็นเมื่อห้าโมงเย็น เสร็จแล้วปิดประตูรั้วหน้าบ้าน ปิดประตูบ้าน เข้าห้องทำงาน ตื่นเต้นกับได้ลายใหม่ๆ รู้ว่าหัวใจตัวเองปกติแล้ว พร้อมเริ่มต้นกับวิถีชีวิตใหม่ เธอจะอยู่ได้ด้วยตัวเองแบบไม่ต้องง้อใคร เที่ยงคืน ไพลินยังคงนั่งทำงานอย่างเพลิดเพลิน ยอมรับว่ามีความสุขมาก หญิงสาวทำงานอยู่บ้านอย่างนั้นแบบไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย เธอแทบไม่ต้องออกไปไหนเลย งานสวนเป็นลุงปานกับครอบครัวดูแลให้ ผลไม้ลุงปานเก็บไปขาย เธอมอบเงินให้ลุงปานทั้งหมดไม่ได้เก็บไว้เลย เป็นค่าจ้างดูแลสวน ส่วนตัวเองทำงานไป ภายในหนึ่งสัปดาห์ ไพลินออกไปซื้ออาหารสด ผักที่ห้างสรรพสินค้า ซื้อทุกอย่างมาตุนไว้ เปลี่ยนจากใส่บาตรทุกวัน เป็นมาใส่บาตรทุกวันพระ ออกไปซื้ออุปกรณ์ที่ร้านบ้างเป็นบางครั้ง ยิ่งได้เงิน เธอยิ่งตั้งใจทำงาน ไพลินไปเปิดบัญชีอีกหนึ่งบัญชีสำหรับรับเงินจากการทำงานของเธอ นึกดีใจ ที่ได้สร้างห้องทำงานใหม่ ห้องกว้าง สามารถเก็บงานได้เยอะ เวลาที่จะส่งของก็เอาไปส่งที่ไปรษณีย์ใกล้บ้าน เรียกว่าไม่มีเวลาให้เธอได้เหงาเลย เวลาเที่ยงคืน หญิงสาวกำลังเตรียมตัวจะนอน เสียงโทรศัพท์ของเธอก็ดังขึ้นรัวๆ เป็นสายจากแดนไทย ไพลินชั่งใจจะรับดีหรือไม่รับดี เสียงและตัวของเขาหายไปพร้อมกับครอบครัวเขาเกือบสองเดือน จนเธอเกือบจะลืมไปแล้ว เขามีอะไร ไพลินไม่รับสาย เขากับเธอไม่มีอะไรที่จะต้องติดต่อกันแล้ว แม่รับก็ไม่เป็นไรหรอก หญิงสาวปิดโทรศัพท์แล้วล้มตัวลงนอน หลับสนิทไปด้วยความอ่อนเพลีย เก้าโมงเช้าของวันใหม่ หญิงสาวตื่นมาด้วยอาการสดชื่น เหมือนเดิม เช้าเช้าเธอชอบกินข้าวต้มเครื่อง ทำไว้หม้อใหญ่ ตักใส่ถุงแล้วใส่ตู้เย็นไว้ เช้ามาก็มาอุ่นกิน หลังจากนั้นก็นั่งทำงานต่อ อาจวาดรูปหรือถักงาน เที่ยงทำอาหารกินกับข้าวสวย ช่วงกลางวันเธอจะทำเยอะหน่อย กินข้าวกลางวันเสร็จพักนิดหน่อย อาจอ่านหนังสือ ไม่ก็นอนพัก แล้วลุกมานั่งทำงานต่อจนถึงเวลาอาหารเย็น กับข้าวเธอทำไว้ตั้งแต่กลางวันแล้ว ไม่ต้องทำอะไรมาก แค่อุ่นอย่างเดียว กินข้าวอิ่ม ถ้าตรงกับวันพระ เธอจะเข้าไปสวดมนต์ที่ห้องพระ กรวดน้ำบนบ้านเลย หลังจากนั้นก็นั่งทำงานต่อจนถึงเที่ยงคืน แล้วแต่ถ้าเป็นงานวาด บางคืนวาดเพลินจนถึงตีสอง หรือบางคืนอาจได้นอนเช้าไปเลย เป็นงานที่อิสระมากๆ และเธอก็มีความสุขมากด้วย เมื่อยายไม่อยู่แล้วกลายเป็นว่า เวลาที่ชาวบ้านที่นับถือยาย หรือคนที่ยายรู้จักมีงาน เธอต้องไปร่วมงานด้วยเสมอ ไม่ว่าจะเป็นงานแต่งหรืองานขาวดำ เรียกว่างานอะไร เธอก็ไปหมด ถ้ามีคนมาบอก ส่วนมากจะไปกับลุงปาและครอบครัว หรือถ้าเธอไม่ไป ติดงานก็จะต้องฝากซองไปช่วยงานเสมอ เป็นชีวิตที่เรียบง่าย ชาวบ้านบางคนไม่รู้ว่าหญิงสาวอยู่บ้าน เข้าใจว่าเธอกลับไปทำงานที่กรุงเทพ เพราะไม่ค่อยเห็นไพลินออกไปไหนมาไหน จะเจอก็ต่อเมื่อมีงาน สมใจเธอ หญิงสาวมีความสุขมาก ทำให้บางครั้งคิดว่า เธอจะทำงานหนักไปเพื่ออะไร เพราะยังไงก็อาศัยอยู่คนเดียว ในขณะที่กำลังปล่อยความคิดไปเรื่อย มือก็เลื่อนโทรศัพท์ไปมา แพ็กเกจท่องเที่ยวต่างประเทศ มาเต็ม